สั่งยังดังก้อง อยู่วอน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 หัวใจเสิร์กหวงหา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยเก่าๆ อีกหน่วยหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับภาพประกอบ บางส่วนที่จัดทำเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลงอิสระภาพยนตร์จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่มีมานานแล้วนะครับ เป็นหน่วยที่เก่าแก่นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ ซึ่งรถหน่วยก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นรถหน่วยดั้งเดิมนะครับ ยังไม่มีการปรับปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรถหน่วยหนังกลางแปลงในแถบชัยภูมิแต่ละคันนะครับแต่ละหน่วย เท่าที่ผมเห็นมาก็จะเป็นหน่วยที่เก่าๆในอดีตนะครับในยุคฟิล์มนะครับจนถึงยุคเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิตอลนี้นะครับก็ยัง ใช้รถหน่วยคันเดิมๆนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนรถหน่วยบ่อยๆเหมือนหนังแถบจังหวัดอื่นนะครับ ซึ่งก็คลาสสิกดีนะครับสำหรับหน่วยหนังกลางแปลงในเขตชัยภูมินะครับ ก็มีหน่วยหนังหน่วยใหญ่ๆหลายหน่วยนะครับ แต่ก็คุณภาพ ทุกอย่างนะครับไม่ใช่จะดูที่รถอย่างเดียวนะครับ การฉายแสงสีเสียงนะครับก็สมบูรณ์แบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ถึงรถจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ คุณภาพทางด้าน เสียงแสงสีต่างๆนั้น ก็ไม่เป็นรองใครนะครับหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็สุดยอดทุกหน่วยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับที่เคยชม หนังกลางแปลงอิสระภาพยนตร์นะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ว่าผลงานเป็นเช่นไรนะครับ เพราะว่าผมหาข้อมูลหาดูตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่เป็นคลิปนะครับไม่มีนะครับมีแต่ภาพนิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของภาพตัวจริงด้วยนะครับที่ทาง ผมนะครับได้นำ ภาพหลายๆภาพนะครับมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ เป็นภาพ ที่หายากเหมือนกันนะครับหน่วยหนังหน่วยนี้นะครับ ซึ่งผลงานก็ไม่ค่อยจะมีบ่อยนะครับ ซึ่งภาพล่าสุดนี้ก็ได้มาจากกลุ่ม คนรักหนังกลางแปลงเขตภาคอีสานของเรานะครับ ที่มี Facebook ท่านหนึ่งนะครับในโพสต์ไว้นะครับเป็นผลงานล่าสุดนะครับที่อิสระภาพยนตร์ ลงฉายเป็น จอเล็กนะครับ ซึ่งทางผมเองก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของ Facebook ท่านนี้ด้วยนะครับที่ทางผมได้นำมาจะทำเป็น ภาพประกอบบางภาพนะครับ ซึ่ง Facebook ท่านนี้ก็คือโป่งสิทธิพรคนรูปหล่อนะครับ เท่าที่ผมดูน่าจะเป็นคนอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับเพราะว่าเป็น ภาพที่ถ่ายมาสดๆนะครับ สำหรับเรื่องราวของ อิสระ ภาพยนตร์จังหวัดชัยภูมิในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่เคยชมหรือเคยดูอิสระ ภาพยนตร์ก็คอมเมนต์ มาที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปเรื่องราวหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ